ได้แล้ว
ได้อะไร
นี่ไง
สอง
ปู่ให้แล้ว แล้วปู่ให้แล้ว ปู่ให้แล้ว
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
ពីលឹងលោកអោសួងមកពីភ្នំតបែងទើបានជើញពីលឹងលោកអោសួងអំពីព្រះសុរកាយអារក្សមុំអញសួតណោព្រះមុនអញនេះហើយទើបានជើញពីលឹងលោកអោសួងមកស្ថិតនៅក្នុងរូមនេះទើមគ្រូប្រអញអើយនំពីលឹងលោកអោសួងអំពីព្រះយសូររបកអំពីភ្នំរបកអំពីប្រាសាទរបកអំពីយក្សអសុរកាយរបកអឡនេមាក្លាញ់ក្មោចអំរបកមារបករបកទៅដល់កំពេញចក្រវាលដល់ឧតលោកព្រានសកនផាងទាំងឡៃពីលឹងលោកអោសួងវើ
สาธุ สาธุ
ណាមងណៅនឹងកូននឹងចៅអំរបូតមហារបូតរបូតទាំងខ្នារបូតក្នុងរូបនឹងស្ថាននេះឯក្រាមកអំពីទិខាងឯកើត
หิชยานสุจยมังคะเลอภราชิตาพันธังเกสิโนธัมมังปณิทิเตปทังทินาปทังทินานิกาตวันนลพันตเต
สาธุ สาธุ
พระพุทธานุภาเวนะสัพพทาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสังสธรรมขันธานุภาเวนะติงภาคยังสุขังพลังสิริอา ยุจะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะ
ลูกฟังเพลงบ่ ลูกฟังเพลง
โอ้ 12 ลูกเด้อพี่น้อง
นั่งอยู่กลางค่ะ เก้าเลยนะ
12 ปู่ เอาเก้าใส่
เก้าเลย เราอะ
เฮ้ย ของบอกป้า ข้างนั่นก็ป้า
ฮะ
เอ็ดก็ป้า มุเชื่อนะก็อย่างนั้นน่ะ เชื่อนะค่ะ ปู ปู ปูจะ อันนี้มันตัวมีได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ใช่
ได้
ได้แล้ว
ใช่
ได้อะไร
นี่ไง
สอง
นะครับปู่นะ
ครับ
สอง
แล้ว
ถูกแล้วนะครับผม
ถูกแล้ว
<laughs> ได้แล้วครับผม ปู่ถูกแล้วนะครับปู่นะ ปู่ให้แล้ว แล้วปู่ให้แล้ว ครับผม ใช่ ตัวเองก็ได้อยู่
ได้เลขอะไรอ่ะครับ
ได้อยู่
ได้เลขอะไรครับ
ที่ผ่านมาตัวเองก็ไข้ยังได้อยู่นะครับผม
ยังไม่ได้ฟังเลยปู่
ปู่เนี่ยข้างหลังเขายังไม่ได้ฟังเลย
ได้เลขอะไร
เขาลังยังไม่ได้ยินข้างหลังเลย
ได้อยู่ ได้อยู่ครับ
ด้วยครับ ด้วยนี่
ของปู่ ปู่ให้แล้ว ปู่ให้แล้ว
ปู่ให้แล้ว
จำไม่ได้ครับ จำไม่ได้
ก็บอกแล้วว่าได้ ได้ไงครับ เข้าใจไหมครับ ปู่ ปู่
ครับ เอ้า
<laughs> ถูกแล้ว
ถูกต้อง
เอาเลย จะได้เยอะๆ เยอะๆ เลยนะ
ครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ให้ได้เลยนะหลวงปู่นะ
ได้แล้ว
ครับ
แล้ว เอาไปเลขอะไรดี
ปู่อารมณ์นิดหนึ่งนะ
เอาลงนิดนึง
นิดเดียวนะ ใช่แล้วครับผม
ใช่แล้ว ปู่ให้เลข9เลข1เลข2
ปู่ให้เลข9เลข1เลข2ตะโกนดังเลย
เอาพูดไปแล้วเหรอ
พูดแล้ว ปู่ให้เลข9เลข1เลข2
มีหนูก็บอกว่าอารมณ์นิดหนึ่งนะ
ให้ลงนิดนึง
ลงหน้าลงหลัง
ไม่หนีนะ หนีนะนิดเดียวนะ
ให้ลงนิดเดียว
ตัวเล็กลงตัวใหญ่หรือตัวเล็ก ลงตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
อะไรครับ
912ลงตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
ลงนิดเดียวไง
ลงนิดเดียว
ลงเป็นศูนย์
นิดเดียว
นิดเดียว
ใช่
ลงเป็นศูนย์
ครับผม
ลงเป็น0 910 910นะครับ
บัตรที่คอดกูฮันนา
เออ
ปูเมื่อคืนก็เห็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
910
ใช่ครับ
6510
6510บอกให้ลงนิดนึงเป็น910เลข6กับเลข9ตัวเดียวกันเนาะ
ปู่ยังไม่เคยรู้จักหนูเหรอ รู้จักตั้งนานแล้ว
รู้จักตั้งนานแล้วก็ไม่เห็นหนูมาหาจักที
หนูก็ยังเดินสังขารยังไม่ได้นะคะพี่ปู่นะ
เดี๋ยวจะให้เดินได้แล้ว
ครับ ปู่ต้องทำให้หนูดีขึ้นนะครับ
ดี
ใช่ไหมครับ
เออกระปุกเอกโน่นนะจ๊ะ
ไม่ปู่หนูจะเอาลงไปนู่นเลย ไม่ได้เลย
ไม่ได้โชคแล้วเนี่ยไม่ได้โชคแล้ว
สวนนักดี
งานเนี่ยเราเบอร์
เอากุมารเข้า
ช่วยก็ตกมาใส่
แม่มัมทำอะไรครับ เอาก็ได้กะ
เอาไปจ้ะเออ
ปู ยายของนี้เยอะเลยนะตรงนี้ด้วยนะตรงนั้นนะ
ปลูกรวย
เยอะนี่ตรงนี้ด้วย ของ นี่อยู่ตรงนี้ด้วย
ของโบราณ
ไปดู
ส่งลูกตาไว้แล้วเด้อ ส่งลูกตาไว้
เอาหอยน้องไม่จ้ะนู่น
กุมารเข้านะครับกุมารเข้า
สมบัติตรงนี้
ว่าบอกเลขนะครับ บอกเลขว่ามี สมบัติที่นี่เยอะแยะนะครับ
หนูบอกว่าตรงนี้บริเวณ
บริเวณนี้เยอะใช่ไหม เพราะว่าเป็นของโบราณเยอะใช่ไหมปู่
ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ด้วยใช่ไหมปู่
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้
บริเวณนี้
หลวงปู่เยอะเลย
เยอะเยอะมาก
นี่ยายเอามาเยอะเลย
ยายเอามาเยอะอ้าวยายแบ่งลูกแบ่งหลานบ้างยาย
นี่
สมบัติที่นี่เยอะ
ของนี่เยอะเลย นะเยอะเลยนะ
แค่ศูนย์แท้
อะไรที่โยนแตงโม
ศูนย์แท้
ให้แตงโมกุมารเอาไปกิน ศูนย์ไงกุมารอยากได้ศูนย์ต้องศูนย์ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลยให้ศูนย์แดงๆเลยครับ
ศูนย์แดงๆเลย
มีศูนย์ตัวใหญ่ๆไงลงแต้มหนึ่ง
ศูนย์ตัวใหญ่โอ้ ได้ของใหญ่ได้ของใหญ่
ติติคาติติติคาสุรตรมา
ระวังเด้อเดี๋ยวกุมารโยน
มาตกเลยนะ ระวังหัวเด้อ
วันนี้หมักคาราตินะหลวงปู่นะ อันนี้ปู่นะ
โอ้ศูนย์
แล้วก็ทีราการาตินะคาราตินะ สุอนะคาเมตนะ อย่างนี้นะครับผม
อย่างนี้เลย ครับอย่างนี้เลย อ๋อ
ใช่แล้วนะครับ
ครับ
นะกระติ
ตัวใหญ่
ติขีรากระตินะกระติอ้าว
เอ้ย
ๆโอ้ยเอา10
10
เอาไปเลย เอาไปเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย
ศูนย์แท้
ศูนย์แท้ๆโอเคครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
เอาไม่เอายายตามเอาทูบเด้อถวายเราเอากันนะ
จุดธูปจุดเทียน
ๆจุดธูปนะครับ จุดธูป จุดธูปผูก
จำได้ลูกตากบาทมั้ง
ปู ยังไม่กลับให้หนูเลยเลย ปู่ยังทำให้หนูเลยนะคะ ปู่นะ พี่คะที่เรา
ตรงมานี่
นะกระติติเขียกระติ
หาย
หาย
ครับผมเสร็จแล้วนะปู่
อ้าวบอกพ่อเลย
สาธุครับปู่ครับ
สาธุ สาธุ
ครับผม
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ